ไปดี FC ทุกท่านเด้อพี่น้อง แล้วเรื่องกับมาหลอดหอดเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย มาเจออัน พ่อน้องไข่ดาวเม่น้องไข่ดาวพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นมาหยังบ่ฮู้เนาะเพิ่นมาเอาหยังเอ้ยเอาข้าวบ่เอ้ยบ่ เอาเนื้อกินลงมาเลยเด้อเด้อ แล้วก็มาแต่ซื้อแนวกินพี่น้องเอ้ยน้าอ้วนก็อยากข้าวแห้งแล้วตอนนี้ บ่ใส่ก็ลงมาเลย อ้วนอ้วนหีบสิบให้แม่นะ หีบสิบทง
ไว้ยัง
สบายดีปีใหม่หิวข้าว
สบายดีพี่น้องสบายดีปีใหม่เนาะผู้ขาหากนมาหากยอเฮือนเขาแล้วพี่น้อง้
เลย โอ เลยเลย
ดีไม่แห้งอยู่ป่ะ
ได้ได้
ฮะ
ได้ได้
โอ้ดีแห้งเนาะโอ้ยเห็นมาโดนแล้ว
ได้ได้ ได้ได้
ตายดิ
ได้ได้ จะดีไม่แห้งกันสบายดีปีใหม่ได้ได้หากนยอเฮือนเขาแล้ว
กำลังสิขึ้นไปหาสิซี่ย่างน้อยแล่นไปพอดีพายกระต่ายออกจากเฮือน
เออสบายดีเพิ่นนะลูก
สบายพอแล้ว
นี่สบายดีไหมเฒ่าไว้สบายดีไหมเฒ่า
นี่ลูกอ่ะโอ้ยจะเหมือนโตจากนี้นะ
น้องงามเลยเนี่ย
หิวข้าวได้นะสิเป็นวินแล้วเนาะ
เอากระสอบมาว่างนี่ เอาออกเบิดเพิ่นสิเอากระสอบมาว่าง
โอ้ขอบใจขอบใจ
ให้แม่ใหญ่เนี่ยกระทงหนึ่งเออเออโอ้ยเพิ่นได้เขียนมาผากพี่น้อง
เป็นอะไรปีใหม่
คือใหม่กะ
ได้โชคแล้วบ่
โอ้ยโชคก็คือหาสิซี่แหละพี่น้อง
<laughs> อะไร
ไปหน่อยก็ได้
เนาะ
โอ้พ่อใหญ่ได้อีก
เลยเลย กินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
เออ
ผู้ขากินเนี่ยมาแต่ยอเฮือนก็จะ
ก็สิไปต่อยสิซี่
เลยเลย
กำลังสิออกเฮือนไปพอดีร้านเหล่นไปน้ำทันพายกระต่ายออกจากเฮือนเลยสิไปหาสิซี่
เออ เลยเลย เอาเพิ่นบอกให้มาเลยบอก
โดย
เออ
เพิ่นก็บอกให้มาเลยก็เลยมา
เลย เป็นไดอยู่ดีมีแห้งอยู่ติ
กะ
เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เพราะพนักคนนี้กับไข่นี่
เอ
ลายมืออะไรหักลงไปเห็ดครัวน้ำหมูบริยุทธ์ดอก
อ เออไปเฮ็ดครัวนำเขาเจ้าเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังว่าครัวนี่วะแปลงใหม่บ่
โดยท่านบอกไปกะ แปลงใหม่
มันแบบมันสุก
เออ
ท่านบอกไปกับจักเขตจะได้อยู่ในบ้านเมืองเนาะไปจอย
นะพี่น้อง
แม่นน่ะแล้วโดยแม่นแหละ
เพิ่น ท่านขออยู่ขอกะไปอยู่กันอันนี้ขอกะ
หากไข่ก็บ่ไปพักผ่อนนั่นแหละเนาะ
ก็แยกไปหาที่น้ำแน่บ่มีเงินซื้อแป้งนัว
อ๋อ โดยแม่นน่ะแหละพอ
ว่าก็แบบไปเรื่อย
ได้ซื้อแป้งหนองแป้งนัวเนาะ
โดย
บ่ว่าดอก
เป็นไงอะ
อด
เป็นได้เอาขนมไปให้แซ่บอยู่บ่
ได้
โอ้ยแซ่บ
<laughs>
ร้านใจเลยกินเอา
อะไรเด้อ
โดยบ่เป็นหยังกินเอา
กินเอา
กินเอากินเอาอ่ะ
หิวว่าฉันแม่เอ้ยว่าฉันบาดบ่มีเงินก็ไปกินเนาะลูกก็จะกินได้พี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแหละ เดี๋ยวมาสุดหนาจะเอามาให้อีก
โดย
กำลังสั่งขนมมาอีกโด
ขอบใจพี่น้องหลายๆเนาะที่ว่ามีน้ำใจนำในครอบครัวผู้ขาก็ได้
ช่วยเหลือพวกผู้ขาก็ให้
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแห้ง
แม่น
เบิดทุกคน
โรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มีมาใกล้ท่านเจ้าเด้อให้มีแต่ความรักความรวย
แม่นแหละ โดย ขอบใจคือกัน
ให้เบิ่งเอื้อยเบิ่งนอกบ้านเมือง ให้มีบุญข้ามนำสู้ท่านเจ้า
ไผ ยัง หวากหวากอยู่เพิ่นหิวข้าวเด้
หิวข้าวข้าวเปียกหญ้าผัดบ่ทันน่ะต้มบาดนี้
อืม อืม อืม
เจมมี่ก็บ่ได้มาเด้
อืม แท้น่ะอยากให้ใจสิขาดแล้วความเพิ่นอยากนะ
คันเจมมี่มานี่ยังเพราะว่าสิมีเสียงมีหยังแหน่
อืม
เอื้อย
สามีน่ะไข่นะสามีกะ
เอื้อยบ่สบาย
ชายซื้อค้ากายให้แล้วยังอยากโจกแมวโอ้ยสิยัดลงนะได้ แต่น้อยก็ออกไปถามสาวนางนู้สาวนางสิไปสวรรค์น้ำอยู่น่ะ
สบายดีพี่น้อง ให้ไปน้ำยุ สบายไปลุง ให้ฉันนั่งไปน้ำอยู่บ่ ให้ไป
อืมโอ้ยบ่ให้สาวนางไปกะยะ เนาะ ไปบ่ ไป ตักหน่อยเด็กกำลังปรึกษากันอยู่นี่
แม่น
จ้า
คันจะนั่งไปนี่จักไผสิมาโหลดหลายแบบนี้
เนี่ยนี่ เพื่อเอากันเลย
จะนั่งมาโหลด
สนางเมาเหรอ ข่อยกับเจ้าไปสิเมาสนางเมา มาหม่งไปใส่สนาง
ไปนำเขาเจ้ามาเอาค่ะ
เออมาเอาแต่เช้าเลยเนาะ
จักเมียสิไปนำอยู่บ่
อืม
ถามมึงบ่าวมึงเราไปก็ไป
มาม่งได้บ่ไปบ่คือบ่ไปนำกัน
จักคนสิลงเปลี่ยนอีพ่อ
อ่า
ลงไปเฮ็ดกลัวอีพ่อบ่สบาย
อ่าอ่า
บ้านนี้มีผู้อยากมาน้ำอีกผู้หนึ่ง
ไผ
โอ้ยสิเต็มรถแต่บ่
ไผเลยแม่ไผสนาง
อัน สาวมัดเด้
เออ
เอื้อยมาจุ
จะว่าและยันเต็มรถบ่จักนี่
ขั้นน่ะนะข่อยสินั่งอยู่นอกแล้วข่อยว่าแน่น่ะกันข่อยเมา
อืมตายแหละเสือไผนี่วะ อันนี้อะ
เดี๋ยวบ่าวแม็กแล้วยาได้แล้วแหละ
อืม <laughs> จะเป็นคัก
ยินเสียงหิว
อย่าแต่เต็มรถแล้วเสาเมียวอีกเด้สะ
ข่อยนั่งอยู่นอกแล้วข่อยมันจะ
โอ้ยไปนั่งบ่ได้ดอกอยู่นอก
งับลมโอ้ ตอนนั้นต่อไปอันพระธาตุอีห้างเนี่ยไปนั่งอยู่ข้างนอก
นั่งบ่ได้ดอกบ่พอดีแล้วเจ้าเสาเมียวอีแม่ข้างล่างน่ะ
เกือบสิฮอดยังว่าพระธาตุอีห้างกับไกล
อืม ห่วยนั่งบ่ได้แล้วอยู่นอกเนาะมันแดดได้นั่งบ่ได้ได้ พอดีแล้วเสามีเอาเจ้าอีแม่ค่ะไปกัน
แม่ว่าทิ้งหนูไปบ่เนาะ
เออเบาสิงได้ส่วนเรานุ่มเบาสิง ให้รอไอเตก
ว่าแต่เกิดได้เห็นมายังพันไปจักเถื่อ
อ่ะ เบาโมงบ่ไปบ่เบาโมงเนี่ย
บ่มึงบ่ไปบ่ ไปสวรรค์ว่าซั่น
ไปเปลี่ยนบรรยากาศ
ไป
ไปเปลี่ยนบรรยากาศเลย
ไปมารถแข่งกับอ้วนเลย
อ้วนก็พออ้วนได้หะได้กินยาหามห่างเด้ยาอันนี้ยังก็เขาเจ้าอันนะ
ยาเก็บแพ้
เออฮะแหละ
กินท้อนบุกินสนางกินเบิดเด่น
น่าชาวนางสิกินมื้อได้ไว้เนี่ย
เดี๋ยวหน้าก็อยากอ้วน
สาวนางสาวนางสาวนางอ้วนบ่สาวนางอ้วนบ่สาวนางกับแม่ไผอ้วน แม่ละอ้วนเนาะ <laughs> ต่อได้ แม่ละอ้วนเนอะนะ
มาได้ก็ลูก ไผอ้วนสนางกับแบ่งไผอ้วนมันติดน้ำหนักใส่กันเบิ้งว่าสิ
เออ
สนางอ้วนกว่าโอ้เพิ่นยังอยากหุ่นดี
อันสาวนางว่าไผสิเมาโลดเจ้ากับข่อยสิใส่สาวนางสิเมาว่ะ <laughs> ไปเมาแข่งกันเด้อเด้อไอ้แบ่งเด้อ ไปเมาแข่งกันแล้วไอ้แบ่งเนี่ย เอากินในไว้กินในไว้
ยังไงเนาะ ยังไรอยู่นี่
โอ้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  หยิบให้แน่
ข้าวต้มใช่ไหม อืม คือข้าวต้มข้าวต้ม
อีพ่อสิไปใช้พ่อมือนี่เจ้า
อยู่ลงครัว
เออเอา
สบายดีไหมครับ
คือว่าเบาโมงว่าสิไปแทนเจ้า
เอาไปแทนเลยก็ยา
เออเฮาอีพ่อบ่สบายเฮาว่ะ
สบาย
ป้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มื้อสั้นวันดีพี่น้องเอ้ย
เบิร์ดบ่
ยังเดียว
ยังไง
เงินอยู่พันมาเครื่องบ่ทันมา ปูนอยู่พันมา แล้วก็
ถ้าอันคนมาอยู่พี่น้องเอ้ย
มาแล้วเนาะหนึ่งสองสามมาหา
ขายรถจากตรงนี้เนาะ นี่เนาะ มาส่วนหนึ่งนะพี่น้องยังบ่ครบเนาะ จะว่ามีทางไปเหรอจ๊ะ
จ้ะ
บ่ถึงจะมีทางไปอยู่ สิได้เห็น หายก่อนเนาะเจ้ามีทางไปอยู่ป่ะ
ตอนนี้สิต้องเห็ดครัว
อ๋อ
เออ
มากับสิไปหากิจี้
โอ้พี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นก่อนติซะ
บ่เป็นหยังดอก
แล้วเรามีทางไปก่อนเขากับตีนะก่อนถ่ายเจ้าก่อนนะแบบ คนยังบ่มามันก็เสียเวลาเจ้านะ แต่ได้ย่อเขารู้แหละว่า ได้กันเนาะมีกันกินกัน
อ้าว เมื่อยก็ไปเฮาเออเห็นหมูย่ำหมูว่าเห็นอะไร
อันนี้ ไม่หมอทำ
ฮะ
คนนี้เพิ่นไปส่งเมียอยู่โรงพยาบาลอยู่ไหน
เออรถเราโทษแสบบอกห้อง
อืม
อยู่เมืองเซลห้อง
อืม ไปส่งบ้าน
เพิ่นบ่ได้ถ่ายคลิปใช่ไหม
เมื่อยแห้ง
ตอนค่ำเขาบ่อยถ่าย
เมื่อยแห้งเอาไปจะทำบ้านไง
ต้องไหนค่ะ
ทางของว่าทาง
ผู้เฒ่าเนี่ยทำไมร่วมหน้าผู้เฒ่าเนี่ยเฒ่ายังเราท่องบอก
ของใจ
ลืมจะไปบอก
กราบสบายดีพี่น้องลงหนาลงหลัง
ไป ไปบอกก่อน
ช่วยบอกกันนะว่า
ไปบอกก่อนเพิ่นว่า
ไปมาพี่ก็ขออยู่ไม่อีหลังอีหลังบอกเอ้า นะแต่ก็ขออยู่เรื่องน้อยเรื่องน้อย
เจ็บเข้ามากับยาย
เขตด้วยเรื่องน้อยเราเอ้า
ไปเข้ามา
เอา
ปูแล้วนี่เนาะ
ปู่บ่เฮ้ย เออโอ้ สบายดีปู่ในแม่แหละ
เออ ใหญ่เลยเด้
อยากเข้าแต่เช้า
เป็นบ่าวแล้วนี่เจ้าสู้แล้วนี่
ต้องมาสนางเอาน้องให้อู้
เจ้าเมียอยู่บ่ลูกบ่ได้เอาบ่เออบ่ได้เอา
มาเอาเมียแถวนี้เด้อ มาเอาเมียอยู่บ้านนอกพี่เด้อ
มาบ่ลูกมาอยู่บ่
ฮะมาอยู่แถวบ้านนี่แหละ
มาอยู่บ้านพ่อไก่ไปแล้วนะลูกเนาะ
มาแต่หาหยาเตียงเนาะ
มาหาหยาเตียงพี่แหละ เพิ่นบ่มีน้องบ่
บ่มีแต่เอื้อยเอื้อยผู้หนึ่งเอื้อยน่ะไข่เลยบ่ได้มาอยู่นำแม่เฒ่า
ไม่ได้อยากมามัน
อยากมานั่นแหละ ว่าสิบ่ได้มาผู้นี้ผัดหายพิษกับแม่เฒ่าก็เลยเอามา
อืม
หายกับแม่เฒ่าอ่ะ
มาทำอย่าให้มีใหญ่เด้อ
หายแต่แม่ใหญ่แม่ใหญ่สู้น้อยหนึ่งก็บ่ได้หายนะ
มาทำยันบาปเด้อ
ด้วยกันถ้านางสิเอาน้องให้แบ่งมัน เอาบ่น้อง
เอาบ่ลูกสนางได้น้องเลยได้ฮะลูก ไอ้แบ่งแหงหมากเลยไอ้แบ่งแหงหมากน้อง ปูเมาเข่าบ่
บ่อ้วนไปได้ดอกบัดใหญ่เนาะบัดนี้
ยืดได้ยืดห่างเลยได้นี่ไก่สิจอยๆเลย
ห่างเลยเด้มาว่าหันเนาะ มาว่าหันอ้วนแห้งอีหลี
อ้วนเออ อันนี้
มาบัดนี้
เป็นหญิงฮะ
อันนั้นเลยได้อยู่ห่างเลยได้บัดนี้
ผักโรงเรียนเด้บ่ได้ไปโรงเรียนน่ะไปกินขนมลายแล้วอ้วน
อืม
ตั้งหน่อยกับเขาโรงเรียนนี่ก็เอาอีแล้วนี่น้ำหนักขึ้นนี่เลย
ต้องกินของหวานกันหน่อยเนาะ
เออ มีแต่ขนมไปโรงเรียนน่ะ
โอ้ยแบ่งบ่มาเย็นมื้อน่ะ
มันแนวกินลายแหละเรา
จะนางเพื่อกกเสาอยู่นั่น
มาหาม ลดหุ่มเด้อหามเดิมจังจะสู้เด้อ
โดยว่าสิ
เออมันอ้วนหลายแหละมันบ่อยากเจ้าสู้เด้อเอาพอดี
เอาจอยขี้แหงไปพอใกล้
เอาแบบบ่อ้วนบ่พี่
แบ่งบ่มาเห็นมื้อน่ะ จะนางเพื่อกกเสา มันจื้อบ่ได้
อืม อืม
เมาแฮง
เอาเลยพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ กราบสบายดี
สบายดี
อืม <laughs>